มีจำหน่ายแล้วที่นี่ บีออร์แกนิคพลัส และ บีซอยล์พลัส มีจำหน่ายแล้วที่ร้านดารณีการเกษตร ตอนนี้เรายืนอยู่กันที่ตำบลย่านยาว อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรสำหรับเกษตรกรท่านใดที่ทำการเกษตร ไม่ว่าท่านจะปลูกอะไรอยู่ก็ตามค่ะ เดินทางเข้ามาซื้อ บีออร์แกนิคพลัส และ บีซอยล์พลัส ได้แล้วที่นี่ค่ะทำไมเจ้าของร้านถึงตัดสินใจเป็นตัวแทนจำหน่ายกับ บีออร์แกนิคพลัส เดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามเจ้าของร้านด้านในกันค่ะไป เราก็ยืนอยู่กับเจ้าของร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือคุณดารณีหรือว่าพี่หวันนั่นเองนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
พี่หวันรู้จัก บีออร์แกนิคพลัส ได้ยังไงคะ
ลูกค้าค่ะลูกค้าเขาใช้แล้วก็แนะนำมาปกติที่ร้านจะไม่รู้จักอะค่ะอยากให้เราเอามาลงขายเขาใช้แล้วผลตอบรับเขาได้ดี
โอ้ก็คือมีเกษตรกรมาสอบถามหา
ผลตอบรับ ค่ะมาสอบถามยกขวดมาเลย
เราก็เลยตัดสินใจค้นหาข้อมูล
ค่ะ ก็ลองเปิดใจลองดู
เขาได้พูดถึง บีออร์แกนิก ไหมว่าเขาใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
เขาใช้แล้วข้าวเขาจะเขียวต้นแข็งถ้าข้าวเล็กนะคะผลผลิตออกมาเขาจะได้เกินเนื้อนาของเขา
และนี่นะคะเป็นอีกหนึ่งคำยืนยันค่ะของเจ้าของร้าน
ค่ะ
ฝากร้านหน่อยค่ะพี่หวานร้านตั้งอยู่ที่ไหนเปิดปิดวันไหน
ร้านตั้ง ร้านตั้งอยู่ที่หมู่4บ้านวังกะดีทองค่ะตำบลยันยาวร้านจะเปิดตั้งแต่ 7:30 ถึง 5 โมงเย็นค่ะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ
โทรหาพี่หวานได้ที่เบอร์ไหนคะ
086-204-2972 ค่ะ
สามารถเดินทางเข้ามาซื้อสินค้าได้แล้วที่ร้านดารณีการเกษตรนะคะ การันตีคุณภาพด้วยรางวัล SQC Award ปี 2024 ใครยังไม่ได้ใช้สามารถสอบถามและหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วประเทศแล้ววันนี้ค่ะสำหรับ บีออร์แกนิคพลัส และ บีซอยล์พลัส ค่ะ